เร็วๆ มาซ้อมแอโรบิกตั้งแถวพรุ่งนี้จะแข่งแล้วเอา มา หนึ่ง หนึ่งสองสาม เฮ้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  สาม สี่ เฮ้ อ๋อตรงตรง สาม สี่ หก โอ้ย โอ้ย โอ้ย
เนี่ยพอพูดถึงอาหารอ่ะพวกแกนึกถึงอะไรกัน
สปาเกตตี้
มันไม่เกี่ยวเลย เวลาเราพูดถึงอาหารนะพวกแกก็จะนึกถึงของที่กินแล้วทำให้เราอิ่มถูกไหมแต่เราไม่เคยนึกถึงประโยชน์แล้วก็โภชนาการของมันเลยดังนั้นเราควรกินอาหารให้ครบ5หมู่นะเพราะมันจะมีประโยชน์กับเรามากเลยและรู้ไหมอาหาร5หมู่เนี่ยมีอะไรบ้าง
รู้สิเนี่ยหมู่แรกเนี่ยก็จะเป็นพวกเนื้อนมไข่โดยประโยชน์ของมันเนี่ยนะจะช่วยเสริมสร้างกระดูกเนื้อกล้ามเนื้อเม็ดเลือดแล้วก็ยังช่วยให้ร่างกายเจริญเติบโตแข็งแรงมีภูมิต้านทานด้วยนะหมู่ที่2เนี่ยก็จะเป็นพวกน้ำตาลข้าวแป้งโดยพวกนี้เนี่ยจะให้พลังงานแก่เราแล้วก็ให้ความอบอุ่นกับร่างกายด้วยนะ
หมู่ที่3จะเป็นพวกผักต่างๆผักใบเขียวผักเนี่ยจะมีพวกเส้นใยทำให้ ระบบขับถ่ายเราอะถ่ายง่ายและจะมีภูมิต้านทานโรคและหมู่ที่4เป็นพวก ผลไม้ผลไม้จะมีกากใยสูงทำให้ร่างกายขับถ่ายได้ง่ายมีสุขภาพแข็งแรง
และอาหารหมู่ที่5นะก็เป็นพวกน้ำมันและก็ไขมันอาหารหมู่ที่5เนี่ยจะให้สารอาหารเกี่ยวกับพวกไขมันประโยชน์ของมันก็จะให้พลังงานแล้วก็ความอบอุ่นแก่ร่างกาย
อ๋อ
นับดาวงั้นเราก็ไปทานข้าวเพื่อให้ร่างกายเราแข็งแรงกันดีกว่า
เอาเหอะไปทานข้าวกัน
ปะ นี่แกพรุ่งนี้เราไปเที่ยวกันไหม
เออแกเราอยากไปดีมว่ะ
เออเราก็อยากไป
ได้ข่าวว่าคือเครื่องเล่นที่ดีมแบบเสี่ยวมาก
เราอยากเข้าบ้านหิมะเว้ย
เราอยากเข้าบ้านผีสิงเราอยากไป
ชวนเพื่อนๆไปกันไหม
ไปดิไปดิ พวกแกทำอะไรกันน่ะ
อ๋อเรากำลังหาอ่านข้อมูลอาหารที่วัยรุ่นต้องการในแต่ละวันอยู่อะ อาหารของวัยรุ่นในแต่ละวันอะมันต้องมีทั้งหมด6หมู่คือหมู่ที่1คือนมสดอะมันจะให้สารอาหารทั้งครบถ้วนในวัยรุ่นเราอะควรกินนมวันละ2แก้ว หมู่ที่ 2 คือผัก เราควรเลือกผักที่มีแร่ธาตุและวิตามิน มันจะเพิ่มให้ร่างกายเราอะมีการขับถ่ายได้ง่ายขึ้น หมู่ที่ 3 คือผลไม้ ร่างกายควรได้รับแร่ธาตุและวิตามินจากอาหาร และในผลไม้มันจะมีกากใยที่สูงมาก เราควรรับประทานผลไม้อะวันละเศษ1/2หรือ1ส่วนของแต่ละวัน หมู่ที่ 4 คือแป้ง เราควรรับประทานพวกข้าวกล้อง เพราะว่าข้าวกล้องมันไม่ได้ปรุงแต่งมา หมู่ที่ 4 คือเนื้อสัตว์ เนื้อสัตว์จะให้สารอาหารพวกโปรตีน ช่วยทำให้ร่างกายสร้างเนื้อเยื่อและระบบต่างๆของร่างกาย เราควรรับประทานอาหารเนื้อสัตว์ที่มีไขมันต่ำพวกปลา กลุ่มที่ 6 คือไขมัน ไขมันน่ะมันจะทำให้พลังงานของเราอะเผาผลาญพลังงานได้ดีขึ้น อ้าวแล้วเมื่อเช้าน้ำดาวกินอะไรมาถึงร่างกายไม่มีแรงเลยอะ
เมื่อเช้าเรากินพวกผลไม้มาอย่างเดียวเราไม่ได้ทานข้าวมาเลย
ทำอย่างนี้ไม่ถูกนะนับดาว
ฉันทำอะไรผิด
ก็ที่เธอกินเมื่อเช้าเนี่ยมันผิด เนี่ยเราไปเจอมาเนี่ยตัวอย่างรายการอาหารในหนึ่งวันเนี่ย เมื่อเช้าเนี่ยเขาจะกินขนมปัง2แผ่นทาเนย1ช้อนชานะ แล้วก็มีไข่ดาวอีก1ฟอง ส่วนผลไม้นี่ก็จะเป็นแคนตาลูป4-6ชิ้นพอดีคำนะ เครื่องดื่มก็จะเป็นนมสด1แก้ว ให้พลังงานทั้งหมด 580 กิโลแคลอรี่ มื้อกลางวันเนี่ยก็จะเป็นข้าวผัดรวมมิตรทะเล แล้วก็จะเป็นแกงจืดใส่แครอทผลไม้เนี่ยก็จะเป็นสับปะรด6-8ชิ้น พอดีคำเหมือนเดิมนะ เครื่องดื่มก็จะเป็นน้ำสะอาด1แก้ว ให้พลังงานทั้งหมด
อืม
570 กิโลแคลอรี่นะ แล้วก็จะมีมื้อว่างช่วงบ่ายด้วย ก็จะเป็นผลไม้2ส่วนกับน้ำสะอาด1แก้ว ให้พลังงานทั้งหมด 120 กิโลแคลอรี่ ส่วนมื้อเย็นนะก็จะเป็นข้าวสวยหุงนุ่มๆ แกงส้มผักรวมปลากระพง แล้วก็จะเป็นไข่เจียวหมูสับใส่มะเขือเทศ ผลไม้ก็จะเป็นแตงโม8-10 ชิ้น แล้วก็น้ำสะอาด1แก้ว พลังงานทั้งหมด 630 กิโลแคลอรี่ ส่วนมื้อว่างค่ำเนี่ยก็จะเป็นนมสด1แก้วให้พลังงานทั้งหมด 150 กิโลแคลอรี่ รวมทั้งวันเนี่ยได้พลังงานทั้งหมด 2,050 กิโลแคลอรี่นะ
อ๋อเข้าใจแล้วเป็นอย่างนี้นี่เองแปลว่าเราก็ รู้ความรู้มาผิดๆหมดเลยสิที่เขาบอกกันว่าอะไรนะทานผลไม้แล้วจะ ไม่อ้วนจะผอมหุ่นเพรียว slender
ใช่แล้วที่คนเราร่างกายของคนเราอ่ะมันต้องกินอาหารให้ครบห้าหมู่แล้วนับดาวจำได้ไหมว่ามันมีอะไรบ้างห้าหมู่เนี้ย
เรายังจำไม่ค่อยได้อ่ะ
งั้นเรามาทบทวนกันดีกว่า หมู่แรกเนี่ยก็จะเป็นเนื้อสัตว์ไข่นม หมู่ที่สองก็จะเป็นพวกแป้งน้ำตาลข้าว
หมู่ที่สามก็จะเป็นพวกผัก แล้วหมู่ที่สี่เป็นผลไม้
แล้วก็หมู่ที่ห้าก็เป็นพวกน้ำมันแล้วก็ไขมัน
อ๋อจำได้แล้ว
ดังนั้นทุกคนอ่ะควรรับประทานอาหารให้ครบ5หมู่นะเพื่อจะได้มีร่างกายที่แข็งแรงแล้วก็ไม่เจ็บไข้ได้ป่วยสุขภาพจิตทั้งกายและใจก็จะดีตลอดไป
โอเคเราจะทานอาหารให้ครบห้าหมู่
งั้นเรากลับบ้านกันเถอะ
ไปกลับบ้านกัน
Me, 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 only me, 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 sexy me, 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 only me, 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 sexy me.
NCC Remix.